คิดถึงพี่ลีอาไหมคะ
ครับครับครับ
เขาไปเขานี่หมายถึงอะไรเหรอคะ
ครับเขาตายไปแล้วเนี่ยเหรอครับ
โอ๊ย เขายังมีชีวิตอยู่ค่ะ
โอเคครับ เอาเธอ
พี่เคยเป็นแฟนกับพี่ลีอาเหรอคะ นัวนัวกันสนุกอยู่เลย
คะนัว
โอ๊ย
ผู้หญิงอุ้ยมั่ง
อุ๊ย เออพี่คะขอโทษนะคะไม่ได้ตั้งใจค่ะ
อ๋อครับผม
เออ
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
พี่อาคีคะพอดีจะมาเอาไม้กอล์ฟคืนนะคะ
อาคี
เออ อันนี้พี่สาวหรือเปล่าคะ สวัสดีค่ะ
ว่าไงว่าไง
เออมาเอาไม้กอล์ฟคืนค่ะ
ไอ้ก๊อฟเหรอ
ยุ
ใช่ค่ะ
ยุงได้ข่าวว่าโดนหนักเลย
อะไรหนัก
มาเอาไม้กอล์ฟคืนค่ะ
แบบงานหนักเลยอ่ะ
งานไม่หนักหรอก
ช่วยเช็คไม้กอล์ฟให้หน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวให้น้องเช็คให้เดี๋ยวน้องให้น้องเช็คให้
ไอ้วิทเช็คดิไมค์ก๊อฟ
ได้ค่ะ หนูชื่อแตงกวานะคะ
ไม่เราต้องเลื่อนแต่สมัยไหนก่อนเราต้องเลื่อนไกลแค่ไหนเราถึงจะเจอ มันจะอยู่ไกลแค่ไหน
สวัสดีค่ะ
แล้วอาจจะต้องไปดูก่อน
พี่สาวหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
หนูชื่อแตงกวานะคะ
แตงกวาดอง
จำระยะเวลาที่ยึดได้ไหมเนี่ย
อ๋อตั้งแต่วันที่เคียวสวยตีอะค่ะ
โอ้โห
โอ้โหจะรู้ไหมวะเนี่ย
ประมาณ
เมื่อไหร่วะเนี่ย
อาทิตย์กว่าๆ2 อาทิตย์ได้แล้วมั้งคะ
อ้วน
ว่าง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 เหรอที่นู่นไม่มีอะไรหรอ
อ๋อวันนี้ปิดค่ะ
อ๋อนี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวผมลงให้เจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวลงให้เอามาเลยมาเลย
แต่รอแป๊บนะอ้วง
ได้ค่ะ เข้าใจตัวเป็น boxing ไงเธอเอ้ยคุณ
อย่าพูดมากไอสัตว์เดี๋ยวมึงเจ็บตัว
อันนี้คือบอกใครเหรอคะ
ซักลิ้น
ก่อนไม่ใช่หน้านี้ใช่ป่ะ
อะไรนะ
ผมทองอ่ะ
เสือกไอสัตว์มึงไงไอ้เหี้ย อะไรว่วง
ทำอะไรกันอยู่เหรอคะ
ด่ากันเล่นน่ะอยู่นะเนี่ยแหละ
คิดถึงจัง
อืม
คิดถึงจังเลยค่ะ
ครับคิดถึงเหมือนกันครับ
คิดถึงจริงหรือเปล่าคะเนี่ย
มึง อย่า
เอ้าแล้วจะขยับไปไหนเหรอคะ
ไม่
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อันนี้พี่ศักดิ์กลัวอะไรเหรอคะ
ไม่ได้กลัวอะไร
เอาดีๆค่ะกลัวอะไรเหรอคะ กลัวอะไรแตงกวาเหรอคะ
ไม่ได้กลัวอะไรแตงกวาครับ
เอาเว้ย
ทำไมเงาหัวกูหายไปไหนวะไอ้เหี้ย
นิ่งๆดิมึงนิ่งๆดิ
มีแต่คนเจ้าชู้นะตำรวจ
แล้ว แตงกวาจะได้ไม้กอล์ฟขึ้นตอนไหนเหรอคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้เมโล เมโลมานี่ดิ
จบแล้วเหรอ
จบแล้วครับ
อะไรอ่ะ
เจอไหมสรุปเจอไหม
คืนไปแล้วพิมพ์ไปแล้ว
เอางี้
อ๋อโอเครีบกลับมา
ที มันหนักหน่วงจนแบบพอดีกว่า
คิดถึงพี่ศักดิ์เหรอ
ที่นี่ คนนี้ เดี๋ยวพี่เก็ตแป๊บ
พี่คะ
ไปเอาแล้วศักรินไปเอาแล้ว
เอาไปแล้ว
อ๋อศักรินไปเอาแล้วโอเค
ว่างอ่ะขออนุญาตค้นตัวนะคะ
ได้ค่ะ
ทุกคนอย่าลืมนะครับวันนี้
เรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เจอกันครับ
บิงซูอยู่ไหน
สู้นะลุงได้ข่าวชมวิวบ่อยเชีย
บิงซู
พี่น้องอ่ะ
คิดถึงพี่บิงซูเหรอคะ
ไปไล่เคสดีกว่าเฮ้ย
นี่อะไรตรงนี้สนุกกว่าเยอะเลย ตรงนี้สนุกกว่า
ไม่น่าตีนอะไรเงี้ย
จะไปไหนเหรอคะ
เดี๋ยวไปไล่เคสแล้วครับ
เอ้ยมันไม่ค่อยมีเคสที่อยู่ก่อนก็ได้
หิวข้าวจังเลยค่ะ
ครับเธอ เอาปิดกระเป๋า
เปิดแล้วค่ะ
หนูรับไม่อุ๊ย หนูรับไม่
คิดถึงพี่ลีอาไหมคะ
ครับครับครับ
เขาไปเขานี่หมายถึงอะไรเหรอคะ
ครับเขาตายไปแล้วเนี่ยเหรอครับ
โอ๊ย เขายังมีชีวิตอยู่ค่ะ
โอเคครับ ครับเธอ
พี่เคยเป็นแฟนกับพี่ลีอาเหรอคะ
ครับเธอใช่ครับเธอ
ใช่เหรอคะ
ครับเธอ
คิดถึงจังเลยคำนี้ก้า
ว่าไงนะกะ
คิดถึงจังเลยก้า คุณหมื่นก้าพี่จืดก้าพี่จืดก้า
กูลืมไปแล้วนะกะ
เฮีย มึงไปไหนอ่ะ เครียดไปอ่ะ
มันมีบายใช่ไหม เออแล้วทำไมมาเมืองน้ำ
อยู่ไหนเหรอคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนี่ค่ะเหรอคะ
เจี๊ยบค่ะ เจี๊ยบซอย2ค่ะ
อ๋อเจี๊ยบอยู่ไหนเหรอคะแตงกวาว่างจังเลยค่ะ
อ๋อเจี๊ยบต้องว่างกลับไปที่เดิมอะค่ะ ที่พวกเรายิงกันล่าสุดอะค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่เดิมนะคะ
เจอกันที่เดิมนะคะ
ได้ค่ะ
นะคะ
ค่ะเดี๋ยวไปเจอกันนะคะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ ได้ค่ะ พี่คะข้างบนจกได้ไหมคะ
ยังเหลืออยู่ครับ
โอเคค่ะ คืออะไรเหรอคะแค่ถนนมันคุ้มปะเนี่ยตึกเนี้ย
คุมดิ แต่กูต้องทำยังไงวะเขาตีกันอยู่
เออมึงเข้าไปมั่วไม่ได้อีควายมึงมาก็เท่านั้นนะไปเถอะ